คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยอีกเสี้ยนหนึ่งนะครับผมก็คือ ชุดเน้นพ่อพรปรีดานะพี่น้องเนาะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พอกันนัดให้เราเด้อครับผม ชุดเน้นบนล่างครับผม ครับอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องสำหรับเลขพ่อพรปรีดาครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลานะพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟัง แนวทางเลขชุดเน้นของพอกันเลยครับ ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของพอแอดมินเก่ามาแชร์กับ ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ได้เด้อครับผมไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะสองตัว บนล่างของพอพรปรีดาเน้นๆกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อพรปรีดาครับผม
ครับผม
ครับพ่อ
ครับ
กะมาตามนัดเด้อครับพ่อสำหรับ ชุดเน้นครับผม
ได้ ได้ได้
ครับพ่อ
พอดีว่าพ่อก็อยู่ทงหน้าอยู่
ครับ
แต่ว่าพ่อก็ถือข้อมูลมานำล่ะ
ครับผมมาอะไรครับพ่อ
ครับ ยังก็
มามาหน้า มาเบิ่งหน้าปะครับผม
อยู่ อยู่ตรงหน้ามันดำหน้า
โอ้ดำหน้าอยู่ปะครับ
ครับ
ครับ ใกล้จะแล้วไหมครับพ่อ
เหลืออีกหลายมืออยู่
ครับ อ๋อ วันนี้ลูกกะมาตามต่อครับพ่อแต่ว่าข้อมูลพ่อยังมีอยู่บ่ครับผมอยู่
บอกข้อมูลนะพ่อ ติดโตมาอยู่
ครับผม
พ่อหูอยู่ว่ามันมีนัดมื้อนี้พ่อก็เลย
<laughs> ครับผม
ติดโตออกมา
อ๋อพ่อยังอยู่หน้าอยู่เด้อครับพี่น้อง ครับผม พ่อครับกับมี
ครับ
เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินไปให้พ่อได้แล้วนี้เนาะครับผม
อ๋อพ่อเห็นแล้วล่ะที่ว่าบอกว่าเพิ่นโอนมาให้น่ะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นมีน้ำใจน่ะ
ครับ ครับพ่อ ครับผม ครับขอขอบคุณแม่
ครับ
เอฟ ซี เด้อครับผม
ครับครับครับ
วันนี้ก็ให้โชคได้ลาภเหมือนกันครับผม
ครับขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภทุกงวดทุกงวดเด้อ
ครับพ่อ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงบ่พ่อหรือว่าจั่งใดครับผม
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับผม
แต่ว่าเลขทั้งหมดอ่ะที่พ่อจับคู่ไว้ทั้งหมดอ่ะพ่อก็ คิดไปคิดมาว่ามัน มันเด่นนำกันทั้งหมดนะแต่ว่าคันถ้าสิบอกว่าบ่เน้นให้มันก็ จังไดแต่ว่า พ่อนั่งคิดวิเคราะห์แล้วพ่อก็เอาเอาเน้นก็เน้นแต่ว่าคันถ้าผู้ใดมัก เอฟ ซี คนใดเพิ่นมักสิเล่นตัวใดก็เรื่องของเพิ่น
ครับผม
แต่ว่าที่พ่อจับคู่ไว้นะเพราะว่ามันก็เด่นพอๆกัน
ครับ
ครับ
มักถูกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม กะ ตัวเด่นอมตะก็คือเก่าเนาะพ่อ
เด่นอมตะก็ตัวเก่า
ครับผม
เลขเด่นกับตัวเก่าเลขโครงสร้างกับตัวเก่าเลขจับคู่กับตัวเก่า
ครับ
แต่ว่าเลขจับคู่น่ะมันมันหลายคู่มันสิบสองคู่แม่นบ่
แม่นครับผม
เดี๋ยวพ่อสิดึงออกมา
ครับตัวเน้นบนล่าง
พ่อ สิบอกให้ เน้นเน้นสุดเน้นล่องลงไปอยู่ไหน
โอ้ดีเลยครับพ่อ
ครับ
ครับผม พร้อมแล้วครับผมบัดนี้
เอาเน้นสุดเด้อ
เน้นสุดครับผม
แปดห้า
แปดห้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สองตัวนี้เพราะว่าเน้นที่สุดแต่ว่า ขณะที่เอาเน้นเข้าไปอีกมันหาคู่นะ จริงๆอ่ะมันเด่นสำคัญทั้งหมดแต่ว่าพอ คล้ายๆว่าพ่อชอบโซนโต้หน้า
ครับผม
มันมีแปดศูนย์เก้าศูนย์
แปดศูนย์เก้าศูนย์
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเด่น
ครับผม
ตัวเน้น แล้วก็เก้าสอง
เก้าสองครับผม
รวมแล้วมันหาคู่
ครับ
แต่ใจพ่อน่ะพ่อชอบที่สุดก็คือแปดห้ากับเก้าเจ็ด
แปดห้าเก้าเจ็ดนี่ครับผม
ครับ
ครับ
ทั้งหมดนี่คือตัวเน้น แต่ว่าพอชอบต้นตัวก็แค่สองคู่นั่นแหละ
ครับผม
วันนี้ตัวรองมันเด้อ
ตัวร่องนะครับผม
แปดสอง
แปดสอง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
โอ้บอกแม่นเจ็ดเก้าเก้าห้า
เก้าห้าครับผม
แล้วก็แปดหก
แปดหก
รวมแล้วมันเก่าคู่
เก้าคู่ครับผม
แต่ว่าต้นเน้นก็มีแค่ห้าคู่นั่นแหละ
ครับพ่อ
พออยากให้พออยากให้ เอฟ ซี ไปกั้นตัวรองไว้เนี่ย
ครับ เลขเก้าหางเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่บัดที่นี่พ่อน่ะมักสุดๆพ่อว่าแปดห้ากับเก้าเจ็ด
ครับ โอ้เลขดังประจำปีเลยพ่อนี่
เลขดังบ่
มัน มันเป็นเลขดังทุกงวดแล้วพ่อแปดห้าพวกเก้าเจ็ดพวกนี้ครับผม
บ่
มันเลขงามนี่แล้ว
แต่สองพ่อก็ว่าจะเอามาเป็นตัวเน้นแต่พอเห็นว่าโอ้มันเลขวันสำคัญของพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
พ่อว่าบ่ดอก
แต่ว่าคำนวณกับคำนวณได้ครับผม
จับไปเป็นตัวรองดีกว่า ครับ
มันคำนวณมาได้เนาะพ่อเนาะแปดสอง
ครับมันก็ตามโครงสร้างของพ่อนั่นแหละ
ครับ
เลขวันนี้พ่อบ่ได้เอาเลข นอกตารางมามาใส่เลย
ครับ บ่ได้คิดยากปานใด
มีแต่เลขในตารางนั่นแหละ
ครับพ่อ
แล้วก็เลขอมตะนั่นแหละ
เลขอมตะทวนอีกจักเที่ยหนึ่งก็ได้พ่อ
แต่ว่า เลขอมตะกับแปดห้าศูนย์
มีแปดมีห้ามีศูนย์ครับผม
ครับ เลขเด่นก็ เก้ากับแปด
เด่นเก้ากับแปด
เลขโครงสร้าง มันก็มี เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
แล้วก็ เจ็ดสองหกแม่นบ่
เจ็ด
แต่ว่าโครงสร้างพอบ่ได้เอามานำ
ครับว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวผมมีข้อมูลอยู่พอครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับผมเน้นสุดกับแปดห้ากับเก้าเจ็ดเด้อครับผมบนล่างครับผม ตัวร่องกับยะถิ่มเด้อครับผม
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นเลข พ่อชอบส่วนโต้ซื่อๆแต่ว่าตัวเน้นได้ดีมันหาคู่
ครับผม เน้นอีหลีกับมีหาคูครับผมกับมีเพิ่มมากก็เป็นแปดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็เก้าสองครับผม
ครับ ครับ
เป็นเลขในตารางเด้อพี่น้องครับ
แล้วพ่อชอบส่วนโต้มันก็แค่สองคู่
ครับผม เอาพ่อ ลูกกสิบ่รบกวนเวลาพอหลายแล้วครับผม ครับขอขอบพระคุณพ่อพรปรีดาเด้อครับผม
ครับครับ ครับ
งวดนี้ก็
นี่ก็โทรโทรมาตอนนี้ ไฟมันเออแสงสว่างมันยังมีอยู่แต่ถ้ามืดกว่านี้โอ้ยพอหลับว่าได้แล้ว
ครับเอาพอเลิกคำยังบ่ครับผม
ฟื้นขึ้นมาจากหน้า
ครับผม
อยู่อยู่กระตอกเตียงหน้าหน่อย
ครับผม
ครับ
ครับเอาพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับครับครับ
ครับอยู่ดีมีแรงครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องสำหรับเลขตัวเน้นของพ่อพรปรีดาเนาะพี่น้องเนาะครับ เอ็ดมินกับมาแชร์กับสิลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกัน พอมักทั้งหมดเลยครับพี่น้องเนาะเก้าหางนี่ครับผมแต่ว่ามักสุดๆมีอยู่สองหางครับผม เป็นแนวทางมาเด้อครับพี่น้องในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ครับสำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ